อันนี้เป็นหน่อไม้ที่ว่าก็เฮ็ดได้ห้าเดือนแล้วค่ะพี่น้อง ถุงนี้บ่ได้เผาค่ะ บ่ได้เผาแล้วก็บ่มีรอยเผาเนาะพี่น้องเนี่ย ส่วนนี้ก็ต้มเอา ผ่านมาห้าเดือนแล้วก็บ่เน่าเด้ค่ะ บ่เน่าก็ยังสวยอยู่ แต่ว่าถุงนี้เผาค่ะ เผานี่ก็สิเห็นรอยเผาอยู่พี่น้อง เห็นรอยเผาเวลาเฮ็ดหน่อไม้ถุงมากันเหลียวด้วยตาเปล่าบ่ได้เหลียวในกล่องเนาะ หน่อไม้ที่ว่าเผานี่สีเหลืองสวยกว่านะคะ แล้วเวลากินก็สิหอมกว่า แต่ที่เราต้มนี่ก็บ่ได้ขี้ร้ายเด้อพี่น้อง สำหรับผู้ที่ว่าอยู่ในห้องเช่าจั่งซี้เนาะ เผาบ่ได้นะคะ ไก่ก็สิพามาเฮ็ดสูตรนี่ล่ะค่ะ สูตรที่ต้มเอาเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็ได้หน่อไม้มาอีกแล้วค่ะ มีพี่น้องของเฮาหลายคนถามเข้ามาว่าถ้าสิเฮ็ดหน่อไม้ถุงโดยบ่ใช้วิธีการเผานี่สิเฮ็ดได้บ่แล้วสิเก็บได้โดนบ่นะคะ ไก่ก็ตอบเลยว่าเฮ็ดได้คือกันค่ะพี่น้อง เฮ็ดได้แล้วก็เก็บได้โดนคือกัน มื้อนี้ไก่ก็เลยสิพามาเบิ่งวิธีการเฮ็ดหน่อไม้ถุงแบบบ่ใช้การเผาค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็ปอกหน่อไม้ออกเลยค่ะพี่น้อง ตัดปลายแล้วก็แหกข้างนะคะ เหลือปลายไว้อวบๆเด้อค่ะ เวลาเฮ็ดหน่อไม้ถุงจั่งงามเนาะ แล้วก็เหลา เหลาข้างเพิ่นออกค่ะ ที่ต้องเหลาออกแบบนี้นะคะ เวลาเราไปเฮ็ดหน่อไม้ถุง หน่อไม้ถุงของเราสิบ่เป็นฝ้านะคะ จากนี้ก็ทำการตัด เลือกเอาหม้องที่อ่อน อ่ะ ไก่สิตัดประมาณนี้ ส่วนของปลายเหลือไว้ประมาณนิ้วหนึ่ง เน้นปลายนะคะ ปลายให้อวบไว้เด้อ อย่าใส่เฮ็ดจ่อยค่ะ คันจ่อยมันบ่งาม แล้วก็เหลาค่ะ นี่ แล้วก็เลือกเอาค่ะ ตัดเอาหม้องที่มันอ่อนๆเนาะ ปลายก็เหลือไว้ประมาณนิ้วหนึ่งคือกัน นี่พี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวให้ไก่ปอกหน่อไม้ให้แล้วก่อนนะคะ แล้วจั่งค่อยมาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปกันค่ะ อันนี้ก็เป็นหน่อไม้ที่ไก่ปอกแล้วก็เหลาส่วนที่แก่ออกแล้วนะพี่น้อง ลักษณะแบบนี้ละ ต่อไปก็ล้างออกให้สะอาดค่ะ ล้างเอาดินเอาอั่นเศษที่ว่าติดๆอยู่ออกเนาะพี่น้อง หน่อไม้เราสิได้เกลี้ยงๆ หน่อไม้เฮาก็มีทั้งหน่อสั้นหน่อยาวค่ะพี่น้อง ถ้าพวกหน่อยาวๆงามๆจั่งซี้ก็สิเฮ็ดหน่อไม้ถุงเนาะ แต่ว่าถ้าเป็นหน่อสั้นๆจั่งซี้ ส่วนหนึ่งก็สิต้มไว้ท่าแกงค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็สิเฮ็ดเป็นถุงไว้คือกันเนาะ ไว้ท่ากินกับแจ่วนะคะ เดี๋ยวให้ไก่ล้างให้เสร็จก่อนเด้อค่ะ ล้างหน่อไม้สะอาดดีแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดเด้อค่ะพี่น้อง ไก่ใส่กะละมังค่ะ กะละมังต้มเลยเนาะ น้ำเริ่มเดือดก็ใส่หน่อไม้ลงไปค่ะ เราใช้เวลาในการต้มหน่อไม้ในขั้นตอนนี้ครึ่งชั่วโมงค่ะพี่น้อง สามสิบนาทีเนาะ ต้มไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวครบสามสิบนาทีค่อยมาเฮ็ดขั้นตอนต่อไปกันค่ะ หน่อไม้ที่ต้มครบสามสิบนาทีแล้วก็สิสีเหลืองประมาณจั่งซี้นะพี่น้อง เห็นบ่ สีเหลืองๆนะคะ จากนี้ยกลงเลยค่ะ แก้วน้ำใส่กะละมังไว้แบบนี้เพื่อที่ว่าเวลาเราเอาหน่อไม้ใส่ถุงเพิ่นสิได้ดูดอากาศออกมาเนาะพี่น้อง เป็นคือการซีลอากาศเนาะ ซีลถุงน่ะไหมคะ จากนี้ก็เลือกหน่อไม้ที่ว่าขนาดใกล้ๆกันใส่ลงไปในถุงด้วยค่ะ ก็เฮ็ดกินเองแต่บ่ได้สั่งหรอกค่ะพี่น้อง ผู้ใดที่เฮ็ดขายเพิ่นก็สิสั่งเนาะ สั่งเอาว่าสิใส่จักขีด อ่า ประมาณนี้นะคะ เนี่ย เห็นบ่ ถุงมันก็สิ จากนี้ก็มัดเลยค่ะ ประมาณนี้พี่น้อง เห็นบ่คะ บ่ใส่มือจับเด้อพี่น้อง บ่ให้มือถือหน่อไม้เลยเด้อ ใส่เป็นแนวคีบแนวหนีบก็ได้ แต่ว่าบ่ให้ใส่มือจับนะคะ ห้ามเอามือสัมผัสกับหน่อไม้เลย หน่อไม้ของเราสิได้บ่เน่าบ่เสียง่ายเนาะสูตรนี้ นี่ค่ะ ประมาณนี้ นี่ก็เป็นหน่อไม้ที่ว่าไก่มัดถุงเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง ประมาณนี้แหละค่ะ จากนี้เราสินำหน่อไม้นี่ไปนึ่งเป็นเวลาสามสิบนาทีค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นหน่อไม้ที่ว่าเรานึ่งครบสามสิบนาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวไก่สิยกลงเลยค่ะ นี่เป็นหน่อไม้ที่ว่าเรานึ่งสุกแล้วนะคะพี่น้อง จากนี้ก็ให้ทำการซ้อนถุงค่ะ เอาถุงมาซ้อนตอนที่ร้อนๆอยู่เลยเด้อค่ะ แล้วก็มัดให้เรียบร้อยค่ะ จากนี้ก็ใส่เชือกนะคะ ผูกแล้วก็ห้อยไว้เลยค่ะ แค่นี้หน่อไม้ของเราก็สามารถเก็บได้เป็นปีแล้วค่ะ ก็ถ้ามักคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ไก่นำแหน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ